เดินทางมาที่นี่นะฮะท่านพระอาจารย์ท่านก็เมตตานะครับตั้งใจมารับคณะเรา เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งของพวกเรานะครับ ก็ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นเอ่อเท่านี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าลูกศิษย์ของพระอาจารย์
พี่ ถ่ายบริเวณวัดก่อน นั่งใกล้ๆก็ได้ไปใกล้ๆ อ๋อ โอ้พญานาคของแท้ อุ้ย
ย้อนกลับไปใหม่
อ๋อ เย็นเลย
หามุมนั่ง
ตรงนี้เลยนะคะ
นั่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ที่ถึงนั่งหาที่นั่งมา เนี่ย
เดี๋ยวขอเชิญทุกคนคุกเข่า คุกเข่ากราบพระอาจารย์
ฝนตก เย็นสบายเลย
ครับเดี๋ยวเราเชิญเดินตามพระอาจารย์พระอาจารย์จะเมตตานำพาไปดูสถานที่สำคัญนะครับ เชิญครับ
พอมี แสง ไป สายพญานาค
ที่นะครับเขาไม่อนุญาตให้พระ จำพรรษาอยู่ในภูเขา
ลำโพงลำโพงต้องไปอยู่ใกล้ๆใช่ไหมครับ ไม่ไม่อธิษฐานแล้วมั้ง เขาจะไปอธิษฐานข้างล่างอยู่นะ
แรกยังไม่ได้สร้าง
ไม่ไม่ ผมจะพากลับแล้วเขาไม่ปล่อย
พอปีห้าสี่ได้เลิกสร้าง ปีนาสนะเล็กๆน้อยๆ มาแรกๆพระพุทธรูปองค์เดียวก็ยัง ได้ได้วาดภาพกันวาดภาพ ไปบูชา หลังๆมาถึง
เดี๋ยวใช้ไฟฉายส่องปอดตา
ถึงสร้างพระพุทธรูป แล้วก็วาด ที่ได้สร้างอันนี้นะ อันนี้พูดอย่าบันทึกเสียงนะ มันมีพระอินทร์ลงมา บอกว่าพวกไอ้บังบด ที่อยู่เขาลูกนี้ วันๆเขาลงมาเยอะ ลงมาเต็มไปหมดเลยนั่น เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะ มองไปมืดไปหมดเนี่ย
ก็เหมือนคนเหมือนคนลอย
มันมันคน แรกๆเนี่ยที่เห็นเขาแรกๆเนี่ย องค์แรกองค์แรกอยู่ตรงโน้นพระลักษณ์ ที่อธิษฐานในนี้ มันง่ายเหมือนกับพระอินทร์เนรมิตขึ้นมา จากไม่มีปัจจัยอะไรเลย อันนี้ แปดองค์นี้ใช้เวลาแกะสลักอยู่สี่เดือน
แกะสลัก สวยค่ะ
มีเจ้าภาพทั้งหมดทุกคนใช้เวลาอยู่สี่เดือน งานใหญ่ขนาดนี้ขนาดวาดภาพหนึ่งสี่เดือนยังวาดไม่เสร็จเลย อันนี้งานแกะสลักนะเขาจะแกะสลักทีละเป็นชุดอย่างเช่นเนี่ยพระยืนห้าองค์ก็ไปแกะสลักครั้งเดียวเลย คนแกะสลักนี่มีสองคนคือสองพี่น้อง ไม่ได้ใช้ทีมงานอะไรมากมายนะโยม ตรงนี้หน้าผาตรงนี้เมื่อก่อนมันก็เป็นที่รกๆเนาะมันมันมองไปมันเป็นรกๆแบบนั้นแหละ ไปจะพัฒนาขึ้นมาแบบนี้ได้ มันต้องใช้ ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์พวกชาวบ้านพวกลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกัน
เดียว อืม
ปรับพื้นที่ จะจะทำนี้ขึ้นมาได้ ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพระแกะสลักเนี่ย มีอยู่ประมาณร้อยสี่สิบองค์ เนี่ยโยมพระองค์นี้เนี่ย ด้านโน้นก็เป็นพระแกะสลักเหมือนกันนะ หันหลังหันหลังใส่กันเนี่ย องค์ฝั่งโน้นเนี่ยเป็นของคุณรักจิต
อืม
คุณรักจิตเป็นเจ้าภาพ คุณวิรัตเนี่ยเป็นเจ้าภาพพระนาคปกอยู่ตรงโน้น หมวดภูภูพานอายุร้อยสามสิบล้านปี มีพวกนักธรณีวิทยาเขาก็มาสำรวจ พวกฝรั่งพวกอะไรก็มาดู เนี่ยมันเป็นประโยชน์ไปหมดเนี่ยโยมอย่างนี้แหละเป็นประโยชน์ทั้งทางศาสนาทั้งทางบ้านเมือง ไว้คอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเวลาแขกบ้านแขกเมือง มา ที่จังหวัดนี้เขาก็พากันมาดู พวกฝรั่งพวกอะไรก็มาดู พวกนักศึกษาพวกอะไรก็มาดูมามาศึกษา มันเป็นประโยชน์ไปหมด เนี่ยจากที่เป็นหน้าผาแบบนั้นแหละนี่เราแกะสลักออกมาให้เป็นแบบนี้ โยมจะถ่ายภาพไหมถ่ายภาพร่วมกัน โอ้โหเมื่อกี้นี่ลืมเลยเนาะ
อยากได้อยากไป
ก็มี
ใช่ใช่
ไปไป
เดี๋ยว
จึงจึงตั้งตรงนี้ว่าเป็นนครพุทธานุภาพ
วิดีโอเมื่อกี้ฉันไปไหนเองลองดูซิมันขึ้นขึ้นไหมวิดีโอ
ถ่ายให้ติด เจ๊แป๋ว วิดีโอ
กระเป๋าใคร กระเป๋าใคร ลืมไหม
อ๋อ
พญานาคมีอยู่หกตน อยู่ตรงนี้เนี่ยงานแกะสลักทั้งหมด
อืม อืม
เนี่ยของไอ้ไผ่พงศธรก็มารับเป็นเจ้าภาพตนหนึ่งแต่ตรงนี้มันมองไม่เห็นนะโยม มันต้องเดินลงไปจากตรงโน้น
บอยเดินลงไปหน่อยนั่นนั่นเห็นแล้วหนึ่งตัวนั่นไง
ตรงนี้เนี่ยสิบองค์เนี่ย
อ๋อนี่ใต้หน้าผา
พญานาคตรงไหนเหรอคะที่เห็น
สองตัว
ริมเชิงหน้าผา
โน้นเนี่ยจะมีพระนอนแกะสลัก
อ๋อเห็นละหนึ่งสองสาม
ไอ้ไอ้ประมาณสิบเมตรยาว
นี่
อันนี้
สิบเมตร
ยาวตาม
หนึ่ง
อ๋อ
เนี่ย
ตามมุม
ก้อนหินก้อนโน้น
เชิงหน้าหน้าผาเนี่ย
เสียดายนะโยมไม่ได้ลงไปเนาะ
เสียดายค่ะ
มันดีมากเลยนะข้างล่างนะ
อ้าวพูดถึง
อืม
ใครๆก็ชอบมันจะเดินเหมือน ธรรมชาติ ตรงนี้เนี่ยถ้ามาก็ต้องมีเวลา
เสียดาย
อืม
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
คุณวิรัต เวลามามาอยู่สี่วันเลยนะคุณวิรัต
โอ้
อืม
มาอยู่มันมาภาวนามันมันเหมาะไงเมื่อคืนนี้อาตมาก็
กำลังลงไป ครับครับ
พาสวดมนต์
ครับครับ
เป็น
พา
ถ้า
ให้ธรรมะนั่งภาวนาอยู่ตรงนี้แหละ
นั่งสมาธินะสุดยอดเลยที่เนี่ย
อืม
ในถ้ำเนี่ยมันจะเย็น
อืม
ฝั่งทางโน้นเป็นของนาคฝั่งทางนี้เป็น
หมายถึงการ
ไปเดี๋ยวถ่ายให้บรรยากาศ
แต่ถือว่าสร้างได้เร็วนะ
หืม
ถือว่าสร้างเจริญได้เร็วนะ
ใช่
มาปีห้าสิบ
ต้องต้องมีคนภาวภาวนา
สิบ
เหมาะแบบเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะ คุณแค่ถือไปอยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันเข้าไป
ปิดเลย อ่า
ปกติ
เนี่ยเคยถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เข้าเข้าถ้ำต้องเข้าด้านนี้เลย ก็จะเห็นแสงลูกแก้ว ลูกแก้วสว่างแล้วก็เดินเข้ามา บรรยากาศคล้ายๆ เดินมาในถ้ำ
อ่ะถ่ายวิดีโอก่อนอย่าเพิ่งปิดอยู่ห้องนี้
ร้อนนะ มันมันมันสะสมความร้อนชื้นเลย
อ่ะปิดเลยก็ได้ปิดก่อน อืม อุ้ยนี่ไงพญานาค ฮะทางนี้
มองมองมองไปก็เห็น
อ่า พี่ถ่ายหน่อย เดี๋ยวจะถ่าย ยังไม่ปิดนะ อ่ะ จะถ่ายรูปยาวไปนะ
ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
ดูไหน ตั้งแต่หางเลยที่หาง
อ่า
ใช่เลย ลอยลอยอยู่อยู่ลูก เล็กลอยอยู่นี่ อยู่ในลูกแก้วเล็กเห็นเลยฮะ เห็นชัดเลย เอางี้ผมรอก่อนรอผมก่อน
ดีมาขอถ่ายรูปเลย
อาจารย์รอผมก่อน หน้าตาดีมาก อาจารย์รอผมก่อน
เดี๋ยวปลาตายเดี๋ยวปลาตาย
อาจารย์หน้าตาดีที่สุด
เรียนมาตรงนี้นะ มามาทุกคนนี้นะครับเชิญครับ น้องน้อง น้องดีถืออ่ะให้น้องดีถือน้องดีถือ
ปิดยัง
ยัง
ปิดแล้ว ตรงนี้ อ่ะกดเลยนะกดแล้วนะดูเวดูเวลา
วิดีโอ
เก็บหมดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปแคป
กันแหละฮะ สูน้ำมันเราคืนครับครับ
เห็นหมดหรือเปล่าไม่รู้ว่าเห็นหมดไหม มันก็ต้องศูนย์จุดห้าก็จะเห็น
อยู่นะ
รูปรูปออก
โอเคเห็นหมดแล้ว โอเค เห็นท่านอื่นด้วยนะ เอา ไปละเอาใหม่
ส่องไปด้วยเอง
หนึ่งสองปั๊บดูนะครับ
เดี๋ยวมายืนก่อน
โอเค
อืม เอาไปทางนี้อ่ะพี่
สวยนะดีไม่เคยเห็น
พี่ถ่ายมาก็ได้ถ่ายด้านหลัง
พญานาคเยอะจริง
เนี่ยถ่ายแทนนั่นเลย ถ่ายบรรยากาศ
นี่ปางของเธอใช่ไหม นี่ปะ
อะไร สุดท้ายมีปาง ไม่มี
สมาธิ
อันนี้อันนี้
สมาธิของวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ปางสมาธิสมาธิของวันพฤหัส
อ้อพฤหัส
ครับผม หน้าปกวันเสาร์หน้าปก
เออนะ
ปรากฏว่าเกศาเนี่ยแปรสภาพอย่างเดียว เป็นพระธาตุสังขาร
เห็นจริงๆเลย
อันนี้ตาหนาเลย
ไม่ไหวใช่ไหม
ใส
เหนื่อยใช่ไหม
อาตมา
แต่คำสอนก็โอเค
เป็น มงคลนิมิต อย่างดีเลยล่ะ เกศาของหลวงปู่มั่นแปรสภาพเป็นพระธาตุ ก็เลยจะตั้งชื่อวัดว่า วัด เกศแก้วเกศาเกศก็คือเกศก็คือเกศาของหลวงปู่มั่นกลายเป็นแก้วเป็นพระธาตุนะ เกศาธรรม
มีแค่มีตรงนี้
เกศแก้วเกศาธรรม จะมา ใช้หนึ่งก็กลัวเขาว่าจะแอบอ้างหลวงปู่มั่น ก็เลยพอได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ก็เลยตั้งชื่อพระพุทธรูปองค์ข้างในว่าพระพุทธเกศแก้วเกศาธรรม มาอยู่ตรงนี้ใหม่ๆถือว่าเป็นมงคลนิมิตอย่างดีเลยว่าต่อไปในภายในภายภาคหน้าสถานที่ตรงนี้จะเจริญรุ่งเรือง เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรโยมมันมันเป็นป่ารกๆแล้งๆเมื่อก่อน เดี๋ยวไปดูลานพญานาคนะโยมนะใส่รองเท้ามาได้เลย ที่จริงสีสีเขียวนิล ออกดำๆหน่อยแต่ว่าอาตมาเห็นสีเงินยวงนะโยมสีเงินยวงบางที่เขาก็ใช้สีเงินยวง
พญานาค
ใช่ของท่านเลย สีเงินยวงคือสีสีเงินสีวาวๆ
ครับ
ถ้าไปดูใกล้ๆใหญ่มากเลยนะโยมนะ อาตมาเดี๋ยวจะพาไปสัมผัส
ไม่น่าถามเลย
ตรงนี้เขาเรียกลานเต่า หินแกะสลักลานเต่า ไอ้ พระแกะสลักของเราตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้
สวยมากเลยสวย
กำลังแกะสลักอยู่ เป็นเป็นพระนอนกับพระนั่ง
ตรงนี้ไม่เคยมา
ตรงนั้นลงตรงนี้ไม่ได้ ต้องต้องลงทางโน้น
ค่อยเดินนะครับค่อยเดิน เดินกลับที่เก่า
ค่อยมาเอาก็ได้
อยู่ใกล้ๆนะโยมใกล้ที่จอดรถเอาตรงนี้
แต่ผมเป็นห่วงว่าคนที่ใส่เท้าเขากลัวลงไม่ได้นะ
อ๋อ
ต้นนั้นต้นนั้นใหญ่สุด ต้นนั้นไหนของคุณวิรัตคุณวิรัตเป็นเจ้าภาพ
โอ้โห
ต้นใหญ่มากเลย ก็ดูแล ที่เราทำลูกแก้วลูกแก้วเนี่ยก็เปรียบเหมือนพระรัตนตรัย
ตรงตรงนั้น
ที่ที่อกที่ใส่ที่อกพญานาคหมายถึงว่า คือพญานาคเขาเหมือนกับรักษา พุทธศาสนาด้วยใจของเขา ที่อยู่ในปากหมายถึงว่าปกป้องดูแลศาสนาที่อยู่บนหัวก็เชิดชูศาสนา ในในปากลูกแก้ว นี่นี่นี่คือคือนี่ไงนี่ไงโยมลูกแก้วแก้วไอ้ เปรียบเปรียบตัวแทนเหมือนกับพระรัตนตรัยคือแก้วสามประการ แก้วอยู่ในปากเหมือนกับพญานาค เหมือนกับว่ารักษาปกป้อง พระพุทธศาสนา อยู่ที่อกแสดงว่าเหมือนกับว่าใจของพญานาคมีแต่พุทธศาสนา บางอาจจะอยู่ที่ที่ที่เศียรไงโยมเนี่ยอยู่ที่งอนอยู่ที่ตรงนี้ เหมือนว่าเชิดชูศาสนา ก็เลยใส่ลูกแก้วตามตำแหน่งต่างๆ อันนี้คือถาดทองคำสี่สี่อัน เป็นห้าสองสี่เป็นห้าแล้วห้าสุดท้ายก็คือของพระศรีอริยเมตไตร อันนี้คือถาดทองคำอันนี้คือกาลนาคเบื้องต้นเราสร้างกาลนาคก่อนองค์แรก ก็เลยมีดอกบัวแล้วก็มีถาดทองคำ แล้วก็มาสร้างพญามุจลิน ส่วนนี้อีก
ใหญ่มาก
และสุดท้ายก็คือสร้างท้าววิรูปักษ์
องค์ องค์ใหญ่
สุดๆ เท่าที่
มาก
เท่าที่เคยเห็นมาเปล่า
ได้มาดูดูดูใกล้ๆ พญานาคเนี่ยไม่ว่าครูบาอาจารย์ ที่ดีก็ดีก็ดีปฏิบัติชอบท่านอยู่ที่ใดก็ตามพญานาคจะไปก่อนเพื่อนเลย ไปกราบไปดูแลไปอารักขา ในประวัติของครูบาอาจารย์แต่เราไม่รู้ แม้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ดีพญานาคไปก่อนเพื่อนเลยไปใกล้ชิดพุทธศาสนา เนี่ยก็เลย เขามีความศรัทธามีความศรัทธาเพราะว่า พระพุทธเจ้าของเราก็อดีตชาติก็ เคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค นะ นั่นแหละ พระโพธิทัตก็เป็น เพราะความคุ้นเคยในศาสนาแบบนี้แหละเพราะคนเรามันเกิดมาหลายภพหลายชาติ นะ เกิดมาชาติใดก็ยังยังระลึกถึง มันมีความคุ้นเคยสมมติถ้าคนเคยเกิดเป็นพญานาคเนี่ย มันจะมีความคุ้นเคย กับ
เป็นพญานาคองค์ใหญ่มาก ดู ดูพี่แป๋วพี่เล็กตัวนิดเดียว
ไหนนะถึงจะ
พระอาจารย์คะถ้าอยากไปหาอ่านเรื่องโสดาบันชาติอีกอะต้องไปหาอ่านที่ไหน
กั้นหายใจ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 
ตามตำรา
อ๋อ
เป็นเรื่องที่อาตมาเล่า